สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับ พ้อกับช่องต่ออุบลคนแขมนะครับ มื้อนี้ เอ้ย แสงคือดีแท้ ตอนนี้สิเปิดคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับ พี่น้อง คลิปที่พาแม่สายป่านกับบ่าวเซนมากินข้าวนะครับ อยู่ร้านบิ๊กซีเนาะ พาเพิ่นมากินลาบนะครับ แต่ว่าผมอยากให้เพิ่นซิมอันหนึ่งนะครับ พี่น้อง ข้าวเหนียวบักม่วงนะครับ พี่น้อง ร้านนี้ผมภูมิใจนำเสนอเลยครับ ถูกแล้วก็คุ้มนะครับ เวลาแขกมาตั้งแต่อเมริกา หรือว่าแขกมาแต่ทางอื่นนะครับ หรือว่าหมู่ผมนะครับมา ผมก็จะมาซื้อร้านนี้นะครับ ข้าวเหนียวเพิ่นเป็นเม็ดดีนะครับ แล้วก็บักม่วงเป็นบักม่วงน้ำดอกไม้นะครับ ผมซื้อไปให้บ่าวคำศรีกับสาวหน่อยนะครับ ซิมนะครับ เพิ่นก็มักนะครับ เพิ่นก็มักแฮงร้านนี้ ร้านนี้อยู่เดิ่นบิ๊กซีครับพี่น้อง อยู่หม่องตลาด เอ้ย เขาเอิ้นหยังก็ล่ะ ร้านข้าวหลายๆ เนี่ยครับพี่น้อง อยู่ตรงข้ามร้านข้าวมันไก่ธีรพัฒน์นะครับ ข้าวมันไก่อิหยังวะเนี่ยวะ ข้าวมันไก่วารีพัฒน์นะครับ พี่น้อง อยู่ตรงข้ามนี่ละ บอกหาง่ายๆ ดอกครับ แล้วก็สิมาซื้อไปให้แม่สายป่านซิมนะครับ ว่าเพิ่นสิมักบ่นะครับ ข้าวเหนียวบักม่วงแบบไทยๆ เลยนะครับ แบบมีราดกะทินะครับ เป็นข้าวเหนียวบักม่วงน้ำดอกไม้นะครับ บักม่วงอีกหนึ่งแซ่บนะครับ ที่เอามาเฮ็ดข้าวเหนียวบักม่วงก็คือ บักม่วงอกล่องครับพี่น้อง บักม่วงอกล่องตอนนี้ก็หากินยากแล้วครับ อยู่นำบ้านนะครับ อยู่เฮือนผมก็มีอยู่ครับสองต้น แต่ว่ามันอยู่ใกล้ป่า บ่ทันกระรอกครับพี่น้อง กระรอกนี่ฮ้ายแฮงครับ คู่มื้อนี้นะครับพี่น้อง หลังจากที่คลิปที่ไปพาสายป่านนะครับ มาแต่แม่สายป่านนะครับ กับครอบครัวเพิ่นเนาะ สิไปเยี่ยมแม่ย่าเพิ่นเนาะ แม่บ่าวเซน อยู่นครพนมครับพี่น้อง มื้ออื่นเพิ่นก็สิเดินทางแต่เช้านะครับ ก็อันนี้ก็สิขอบอกพี่น้องไว้ก่อนนะครับว่า ผมชวนเพิ่นไปพักอยู่บ้านอยู่ครับ ว่ามื้อเช้าก็จั่งสิเข้ามาส่งแต่เดิก เว้าความว่าเนาะ เว้าความว่าว่าสิมาส่งอยู่ขนส่งแต่เดิก เพิ่นย้านผมยากนะครับ ว่าย้านมีเวียกมีอิหยังนะครับ เพิ่นก็เลยว่าเอาข้อยไว้ในเมืองสา ข้อยก็สิเอาแท็กซี่ไปส่งอยู่ขนส่งเองดอก โอเคครับพี่น้อง ถ้าเพิ่นต้องการแนวนั้น ผมก็เลยจัดแจงหาโรงแรมให้นะครับ จากคลิปที่แล้วนะ แล้วก็มื้อเช้าผมก็สิโทรให้แท็กซี่นะครับ ไป ผมก็มีเบอร์แท็กซี่อยู่ในเมืองอุบลเนี่ยแหละครับ ไปหาเพิ่นอยู่โรงแรมนะครับ แต่เช้าแต่ 6 โมงครึ่งนะครับ ไปส่งอยู่ขนส่ง ค่าแท็กซี่อยู่อุบลก็กดตามมิเตอร์ 35 บาทสตาร์ท ก็ปกติแหละครับพี่น้อง มันบ่แพงดอก ก็ไปขนส่งก็สิประมาณ 50 บาทแหละครับ สามพ่อแม่ลูกเนาะ ก็สิสะดวกสบายแน่ บ่ได้ ย่างเยิงเนาะครับ บ่ได้นั่งวินมอเตอร์ไซค์ครับพี่น้อง นั่งแท็กซี่ไปก็สิอันนี้อยู่ ก็สิวางใจอยู่จักหน่อยครับ อีกอย่างหนึ่งก็แท็กซี่ก็คนรู้จักผมนี่แหละครับ ก็สิให้เพิ่นไปส่งนะครับ มื้อเช้าครับ เพราะว่าคันสิไปมื้อนี้ก็ มันก็สิบ่ทันนะครับพี่น้อง เพราะว่าเฮามาฮอดอุบลก็ประมาณเที่ยงกว่าแล้วครับ เที่ยงเกือบบ่าย 2 บ่าย 3 แล้วเนาะ ไปเล่น ก็เลยตัดสินใจว่า ชวนกันเพิ่นพาไปเล่น พาสายป่านไปเล่นสวนสัตว์นั่นแหละครับพี่น้อง อันนี้คลิปนี้ผมก็สิเว้ายาวแหน่เด้อพี่น้อง เพราะว่าคลิปที่ผมลงไป ที่ตอนพามานะครับ ผมถ่ายบ่เป็นกะละเด้อพี่น้อง มันเป็นคลิปเรียวนะครับ มันบ่ได้เป็นคอนเทนต์ใดคอนเทนต์หนึ่งเนาะ ผมไปพ้ออันใดผมก็ถ่ายอันนั้น อย่างที่ผมบอกแหละว่ามัน ผมแบบเจ็บแข้วครับ มันบ่มีอารมณ์ถ่ายพี่น้อง มันเจ็บแข้วแล้วมันเจ็บลามมาเจ็บฮอดนี่ ผมก็เลยบ่อยากอันนี้นะ บ่อยากถ่ายนะครับ มันบ่มีอารมณ์ บ่มีอิหยังถ่าย อยากถ่ายอะครับพี่น้อง อันนี้ก็เลยว่าอยากเว้าให้พี่น้องฟังนะครับ ว่าอย่างหนึ่งผมก็ขับรถนำ มันก็บ่เป็นกะละหรอกครับ อยากถ่าย อยากอันนี้ผม อีกอย่างหนึ่งผมก็มักไปผู้เดียวล่ะครับพี่น้อง ผมพ้อได้ผมก็ถ่ายอันนั้นล่ะ ผมก็เอาคลิปมาต่อกันให้พี่น้องเบิ่ง ก็คือเป็นคลิปเรียวไปเลยอะครับ เป็นคลิปสดๆ ไปเลยอะครับพี่น้อง มันก็เลยเป็นแบบนั้นล่ะครับ ผู้ใดบ่มักก็เลื่อนผ่านก็ได้ครับ อันนี้ผมบ่ว่าเนาะ ผู้ใดเบิ่งแล้วก็เปิดถิ่มไว้อีกก็ได้ครับ บ่ว่ากันพี่น้อง ผมให้เพิ่นสั่งแนวกินอยู่ครับ อยู่ร้านลาบอีสานเนาะ แต่ว่าผมสิ อันนี้คลิปนี้ก็คือสิเป็นคอนเทนต์นะครับ เอา อยากให้แม่สายป่านซิม เพิ่นก็คือสิเคยกินวันพานล่ะครับ แต่ว่าผมว่าเพิ่นก็สิแบบบ่เคยกินของแซ่บปานนี้นะครับ มันก็สิครบเครื่องนะครับ มันสิมีถั่วเหลืองที่กรอบๆ มาโรยข้างบน แล้วก็กะทิราดนะครับ อันนี้คือของแท้ของแซ่บเลยครับ ผมมาเที่ยวใดผมก็มาซื้อตลาดเนี่ยครับ โอเคครับพี่น้อง ไปซื้อกันครับ นี่ครับ ร้านก็อยู่ตรงข้ามข้าวมันไก่ที่วารีพัฒน์นะครับ นี่ร้านป้าเพิ่นก็คือร้านป้าแขกนะครับ ป้าแขกส้มตำข้าวเหนียวมะม่วง ป้า ข้าวเหนียวบักม่วงให้แหน่ครับ เอาสองกล่องครับ อีกกล่องหนึ่งแยกบักม่วงเด้อป้า
เป็นสามกล่องเหรอคะ
เอา บ่ครับ กล่องหนึ่งปาดบักม่วงเลย อีกกล่องหนึ่งบ่ต้องปาดครับ
จ้า
เดี๋ยวเอาไปปาดเฮือน
จ้า
ชุดละ 50 บาทเนาะครับเนาะ
จ้า มองทางจะหน่วยบ่ใหญ่บ่ใหญ่ มันหลอดของมันล่ะ
มันแล้งเนาะครับ ปีนี้เนาะ
แม่นค่ะ มันแล้ง มันบ่ จักสิว่าจั่งใด นี่จ้า
อ๋อ ป้าหั่นบักม่วงไว้แล้วแม่นบ่ครับ
ค่ะ หั่นแล้ว
อ๋อ โอเคครับ ขอบคุณครับ อ่ะ พี่น้อง ได้แล้วสองกล่องครับ กล่องละ 50 บาท กล่องนี้เฮาสิเอามาให้อีแม่นะครับ กล่องนี้สิให้แม่สายป่านซิมเลยนะครับ หลังกินข้าวแล้วเนาะ ว่าเพิ่นสิมีรีแอคจั่งใดนะครับ อยากว่าแบบข้าวเหนียวบักม่วงของไทยเนี่ยก็คือนัมเบอร์วันเลยเด้อพี่น้อง ในด้านของอาหารหวานเนาะ ข้าวเหนียวบักม่วงก็คือที่สุดล่ะครับสำหรับผม แต่ว่ากินดู๋บ่ได้มันอ้วนครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกร้านอาหารนะครับ ลาบเป็ดคนลือก็แซ่บเด้อพี่น้อง แจ่วฮ้อนเพชรเมืองลือนี่ก็แซ่บ ผมเคยมากินกับหมู่นะครับ ว่าอยากพาเพิ่นกินแนวอาหารง่ายๆ ก็เลยแบบสั่งลาบสั่งต้มกินก็พอละครับ ก็สิฟ้าวส่งเพิ่นเข้านอนพักผ่อนนะครับ มันสิเมื่อยเดินทางมื้ออื่นนะครับ เดี๋ยวสิเอาข้าวเหนียวบักม่วงให้เพิ่นซิมหลังกินลาบต้มนะครับ มากินลาบอยู่ร้านลาบอีสานนะครับ อยู่ในเดิ่นบิ๊กซีเลยครับ ข้อยไปซื้ออันนี้มาให้เจ้าซิม ข้อยอยากเบิ่งรีแอคเจ้าว่ามันสิเป็นแนวใด ข้อยมักสุดใจเลยร้านนี้ คำศรีสาวน้อยก็มัก เดี๋ยวซิมก่อนก็ได้ บ่ มันเป็นข้าวเหนียวบักม่วง
โอ้ ข้าวเหนียวบักม่วง
เออ ข้าวเหนียวบักม่วงน้ำดอกไม้
หรือว่าทุเรียน เห็นอันนั้นป้อมๆ ซื้อทุเรียนเนาะ
ข้อยปวดหัว ข้อยก็สิว่าไปซื้อ เดี๋ยวให้เจ้าซิมเบิ่งร้านนี้ ข้อย ผู้ใดก็มักเด้ แขกมาแต่อเมริกาเขาเจ้าก็มักอะ แบบข้อยอยากเบิ่งว่า
ยังคลิปเก่าอยู่บ่
คลิปใหม่
เออ สวัสดีพี่น้อง เออ ว้าว
น่ากินวะ บ่ครับ เอา
เอาอันนี้ลงใส่แล้ว
กะทิโรย
บ่เผาก่อนลูก
ให้สายป่านซิมนำ กะทิโรยเด้ออีหล่าเด้อ เออ แล้วก็แกะ
บ่จักเนาะ
บักม่วงน้ำดอกไม้อะ
โอ้ ม่วงน้ำดอกไม้
มันสิเข้ากันกับข้าวเหนียวข้อยว่านะ เออ นี่ๆ แกะบักถั่วใส่
บ่วง
ทิชชู่ มันสิอยู่
เด้ๆ
อ๋อ
เออ แม่เอา
เดี๋ยวแป๊บนึง
เอา นี่ สายป่านอย่าชิมก่อนนะ แซ่บบ่ ใส่บอกลุง สบายดีป้าลุงนี่ติ
ถ้าข้อยเฮ็ดเป็นอยู่ แต่ว่าข้าวเหนียวมันสิบ่งามขึ้น ของเขาแซ่บแซ่บ
ใส่ จั่งใด๋ แซ่บอยู่บ่
กินบักม่วงนำ กินบักม่วงนำ
เอาบักม่วงใส่น้ำเบิ่ง สิเอาใส่ให้
เออ
ลูกสาวซิมก่อนเด้อ
โรยบักถั่ว เออ ซิม เออ กินเบิดนั่น จั่งใด
แซ่บบ่ บอกป้าลุงหน่อยติ
เจ้ามักบ่
มักบ่
เอ้ย
มาแม่ซิมบัดนี้
เออ ให้แม่ซิมบาดนี้ เฮากำลังสั่งแนวกินอยู่นะพี่น้อง
กำลังสั่งแนวกินค่ะ เบิ่งแนวกินค่ะ
เอาไว้กินหลังข้าวคือล้างปาก ข้าวเหนียวอิหยังมันเข้ากันไปเบิดเลยแหละ เขาว่า
แซ่บแฮง
ร้านนี่เพิ่นเฮ็ดข้าวเหนียวดีแฮง
ซื้อเท่าไหร่เนี่ย
กล่องละ 50 บาท เขาว่าบ่แพงอะ สำหรับข่อยเด้ สำหรับเจ้าแพงอยู่ แต่ว่าสำหรับข่อยว่าอยู่ในเมืองอะนะ ข่อยว่ามันก็บ่ปานใดอะนะ
มันก็สมราคาอยู่
อยู่ร้านอาหารมันสุดละจักบาท 200 ก็มี บักม่วงบ่พอหน่วยก็มีนะ เฮ็ดแบบเป็นบักม่วงเปียงเดียวนะ เฮ็ดร้านอาหารใหญ่ๆ อะเนาะ เขาก็แบบอันนี้แหละ
แซ่บแม่ มันสิเบิดเด้อนี่
เอาไปให้บ่าวเซนชิมนำ บ่าวเซนคือสิมักอยู่ดอกแบบนี้
เอา กินอยู่นี่เด้อลูก แซ่บแซ่บ
อ่ะ กิน กิน เดี๋ยวให้บ่าวเซนชิมนำ ซิมของหวานก่อนเข้า ไปซื้อข้าวเหนียวบักม่วงมา เออ โอ้ย อาหารละ สั่งซ้ำนี่ก็พอแล้วเด้อ แนวกินบักหลาย
พอแล้ว สั่งซ้ำ
เออ
แม่บอกยัง
ยำกับไอ้คอหมูย่าง
ไผสิกินเบิด
หลายก็ให้พี่จอ
กินแล้วนะ อยู่บ้านนะบ่ได้กินเนื้อเฮิงนะพี่น้อง
เออเนาะ
อยู่บ้านบ่ได้กินเนื้อ
แม่นบ่ เออเนาะ เพิ่นบ่ทันได้ให้ฆ่างัวเด้พี่น้อง
แม่น
เพราะว่ามันยังติดเรื่อง
อย่างนี้แหละเนาะ
โรค เรื่องโรคอันนี้อยู่เนาะ อยู่ทางลาว อยู่จำปาสักครับพี่น้อง
ข้าวสี่ได้บ่
ข้าวสี่เลยติ เออ บ่เป็นหยัง สายป่าน ค่าแซ่บข้าวเหนียวบักม่วงอยู่ เดี๋ยวพี่น้องเฮาสิกินข้าวกันเด้อครับ
แซ่บแห้งขอบคุณพี่ต่อหลาย
ไปกินข้าว
ขอบคุณ
ๆซื้ออันนี้มาให้สิ
อ่ะกินกินกิน เดี๋ยวเราสิกินขอตัวกินข้าวกันพี่น้อง
สอนมีแต่สอนนะบ่
อ่ะพี่น้องเฮา
ตัวตอนนี้
กลับแล้วฝนสิตก
ฝนตกแล้วตกประยุทธ์บ่
ไป ขึ้นขึ้นขึ้น ฝนสิตกแล้วนี่
มาลูกขึ้นเร็ว
อุ้ยอันนี้แกนแล้วนี่ <laughs> บ่แม่นถังขยะเด้อนี่
เอายังนี่
ไปพี่น้องเฮาสิ ไปส่งเพิ่นกลับไปนอนล่ะครับเดี๋ยวเฮา สิได้ผมก็สิได้ออกเมื่อนะครับล่ะ สิได้ออกเมื่อแล้วเนาะ ไป ส่งเพิ่นไปฝนตกแห้งแล้วเร็วๆ <laughs> มาส่ง วัวอยู่วัวจะเอาลงแล้วบ่ วัวของข่อยแม่นบ่ โอ้ยโดยขอบใจเด้อ ไปไปไปบ๊ายบายเดี๋ยวขอโทรบอกเขามาครับ โอเคโอเค
ไปก่อนนะบ๊ายบาย
ไปไปไป
ไปเจอกันเด้อพี่ต่อ
เอาข้าวเหนียวบักม่วงแล้วบ่กล้องนั่นเออเออเออไป
ขอบคุณครับ
พี่น้องฝนตก ตกแห้งๆโลดทุกบนเลย ตกไปหอดวันแขมแน่เด้อ เอาแห้งก็นี่อย่าสิมาปอกแปะปอกแปะแน่นี่เอาให้มัน น้ำล้นไทยล้นขั้นบ้างนะ <laughs> คือห่อนดีแท้เวิดมือเวิดเว้น นะพี่น้องจะสิได้ ออกเมื่อมันแคมแล้วนะครับเนาะ7 เอ้ย20กว่ากิโลครับ21 22กิโลนะครับ จากนี้ไปเนาะอันนี้มันอยู่ นอกตัวเมืองนะครับ ว่างหันนี่นำติดกล่องลืมเสร็จครับพี่น้องขอโทษขออภัยเนาะ เอาก็สิได้ออกเมื่อครับพี่น้องฝนลงเม็ดใหญ่แล้วนะครับอีเมียโทรมานำแล้ว คลิปมันคือฮอดอุบลล่ะ คนคือว่าท่านได้ฮอดแล้ววะ <laughs> โอเคพี่น้องไปพ้อกันอยู่เฮือนครับพี่น้อง ว้า ไปนี่ ไปนี่สาวน้อง สาวน้องบ๊ายบายเนี่ยบ๊ายบาย บ๊ายบายฮอดบ้านแล้วครับพี่น้อง มีหมาหน่อยมาโดดขึ้นรถนำ ลุงคิดฮอดลุงบ่ ลุงคิดฮอดลุงบ่เออไฟนี่แหละ คิดฮอดลุงบ่ ทุจ้าเนี่ยทุจ้าเนี่ย บ่เห็ดบ๊ายบายเนี่ย บ๊ายบายก่อนลุงสิปิดรถละเด้ มาฮอดบ้านฝนก็บ่ตกซ้ำครับพี่น้อง เออไฟ ไฟ กินข้าวแล้วบ่ ไอ้นกกินข้าวแล้วบ่ ฮะ คือเปียก ไปเล่นน้ำบ่ บ่ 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 บ่เฮ็ด เดี๋ยวสิได้เก็บของลงรถกันพี่น้อง มาฮอดบ้านแล้วเนาะ ตอนนี้ก็ 3 ทุ่มแล้ว ไปเปลี่ยนชุดเลยเปียกก่อน มื้ออื่นมื้อฮื้อสิพาไปฉีดวัคซีนอีกเด้พี่น้อง เดี๋ยวเก็บของกันครับ ว่ามีหยังแหน่ เพิ่นแม่สายป่านซื้อฝากเนาะ ไป เดี๋ยวเอาคนน้อยลงกันครับ นะพี่น้อง หลังจากมาฮอดเฮือนแล้วเนาะ อันนี้บักเงาะผมซื้อมาแต่ช่องเม็กนะครับ 3 โล 100 ถุงบักใหญ่มากินเนาะ อันนี้บักแตง
มันคือว่ามันจะเตะ
โลแพงโพด
เนี่ย
25,000 อยู่ประมาณจักบาทเหรอ 30 บาท
โลนึง
ประมาณเกือบ 30 บาท 10,000 20 บาท
ถ้าเมื่อแก่มันบาด
บ่มี หาหรอก
ย่ามมันมีอยู่ย่ามมันไป
ข้าวเหนียวบักม่วงเนาะ อันนี้แม่สายป่านซื้อฝาก กุนเชียง กุนเชียงลาวครับ ไส้กรอกลาวนะครับ ไส้กรอกหมูล้วนนะครับ เป็นไส้กรอกหมูเด้อพี่น้อง เขาบ่ให้เอาเนื้อข้าม สิลาบปลากินมื้อเช้าแซ่บๆ นี่พี่น้อง
ปลา
ปลาเพีย อันนี้เอาไปไว้นะ มัดละ 20 บาทมั้ง ผักกระโดน สองมัด 8 บาท
เนี่ย
ผักกระโดดน้ำ นี่ปลาเพียพี่น้อง สิลาบปลาเพียแบบลาวกินมื้อเช้า คือสิแซ่บ
ใส่เสื้อเอาไว้
ใส่ช่อง ใส่ช่องฟรีซ
ใส่น้ำแข็งบ่ได้
ใส่น้ำแข็งก็ได้ มันยังเป็นอันนี้อยู่ ก็ปิดไว้ ปลาเพียเนาะ โลละ 60,000 ก็ประมาณ 100 หนึ่ง โลละ 100
สองหน่วยนี่จักบาท
สองหน่วยนี่ประมาณ 100 กว่าบาท 100 น้อยๆ 120 บาทมั้ง
หน่วยนี่เนี่ย
หนักก็หนักเด้พี่น้องอะ
พู้นน่ะ 5-6 กิโลได้แท้
3 กิโลนี่แหละ เอาไปชั่งเบิ่งมันพอบ่
3 กิโลเดียว
มันชั่งมา 3 โล 2 มั้ง
ได้อยู่ก็ 2 โล
ก็สิเหลืออยู่ประมาณ 2 โล 7 2 โล 8 บ่ แสดงว่าซิงสาวนี่เที่ยงอยู่ อ่อนพร้อม <laughs> เอามาชั่งได้ 3 โลกว่าพุ้น 3 โลครึ่งพี่น้อง ผมชั่งได้ 3 โล 2 แสดงว่าซิงหมอเที่ยงอยู่ ก็มันสิ ผมบ่อยากซื้อหมอ มันเป็นซิงลาว <laughs> บ่ค่อยอยากซื้อหลาย มีประวัตินะครับพี่น้อง มาฮอดบ้านแล้ว บักเงาะ ไปแช่ตู้เย็นไว้เด้อแม่ มันสิเสียเด้อเนี่ย เอาละครับพี่น้อง ฮอดเฮือนแล้วเนาะ ผมก็สิปิดคลิปนะครับ โอ้ ตาผม มืน สิมืนบ่ขึ้นอีหลีครับพี่น้อง ตอนนี้ มันพร่าๆ มัวๆ เนาะ ผมสิไปอาบน้ำแล้วครับ ผมคือตาคือเป็นแนวนี้ สิไปอาบน้ำแล้วเนาะพี่น้อง กะ มันหั้นนี่ผมบ่สิอันนี้ล่ะ แม่สายป่านเพิ่นเอาเงินให้เนาะ ผมก็บ่ได้บอก บ่บอกจำนวนดอก เอาเป็นว่าเพิ่นให้ค่าส่งอะ เพิ่นก็ว่า ตอนแรกผมสิบ่เอาดอกครับพี่น้อง เพิ่นก็เกรงใจเนาะ เพิ่นว่า ข้อยสิบ่กล้ามาหาเจ้าอีกเด้ เพิ่นว่านะพี่น้อง ก็คือเป็นน้ำใจกันเนาะพี่น้อง พวกผมน่ะบ่ได้คิดสิเอาเงินเอาหยังกันดอกครับ พวกผม บางคนก็สิคิดว่าครอบครัวอินดี้มีแต่ใช้ผมใช้ผมนะครับเนาะ พวกเฮาอะ มันด้วยใจพี่น้อง เป็นพี่เป็นน้องกัน ฮักแพงกันเนาะ ผมก็อยากให้เข้าใจนะครับ อยากให้ทุกคนเข้าใจว่าบ่แม่นว่าเพิ่นมีแต่ใช้ มีแต่แบบว่าสิเอาเงินให้บ่นะครับ หลายคนก็สิสงสัยอยู่ดอกผมว่า เพิ่นเอาให้ทุกรอบนั่นล่ะพี่น้อง ผมก็บ่ได้บอกจำนวนดอก เอาเป็นว่าพวกผมพอใจที่สิให้ ที่สิรับกันนั่นเนาะ ว่ามันเป็นจำนวนเงินที่พวกผมพอใจให้ พวกผมพอใจรับนั่นล่ะพี่น้อง หลายคนเพิ่นก็สิแบบคิดอยู่ดอก เพราะว่ามันเคยเห็นดราม่า เคยเห็นแบบมีคอมเมนต์เกี่ยวกับแบบประมาณนี้อยู่ครับ ผมเคยเห็นอยู่ แต่ว่าผมก็ให้เว้าแค่นี้แหละครับ อย่าสิให้เว้าไปหลายกว่านี้มันก็สิดราม่าล่ะครับพี่น้อง เอาเป็นว่าพวกผมพอใจที่สิอยู่นำกัน พอใจที่สิคบกันแบบนี้นะครับ กะอย่าว่ากันเด้อครับพี่น้อง พวกผมคบกันด้วยใจครับ คลิปนี้ก็สิได้ไว้ส่ำนี้พี่น้อง คลิปนี้ไปซื้อไอ้หยังก่อนล่ะ ผมก็สมองตื้อ ข้าวเหนียวบักม่วงนะครับ ให้แม่สายป่านซิม เอามาให้แม่เจ้าของนำเนาะครับ ขนเครื่องขนของลงจากรถมาฮอดบ้านพอดี ก็สิได้อำลาพาจากพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้ครับ ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้ บ่กดข้ามโฆษณาครับ มีหยังก็คอมเมนต์เว้าจากันได้ครับ ให้กำลังใจกันเนาะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย